สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกับยายเทพเช่นเคยเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ค่ะ ก็จะได้เวลาเอา เตรียมใส่ ต้นมะนาวแล้วเนาะจ้ะ ก็ เตรียมไว้เลยเนาะ เตรียมไว้เลย เพราะว่าเย็บเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะ ก็จะ ให้เขาได้กว้างๆหน่อยนะคะ ก็จะให้ตาเทพมาช่วยยกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงปุ๋ย2ชั้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนเป็นต้นเล็กก็จะใส่ถุงเล็กเย็บขนาดเล็กนะคะ ทีนี้ก็พอเขาโตมาก็ใส่ถุงขยับขนาดขึ้นมาอีกนะคะ แต่ก็ยังเล็กอยู่นะคะ คุณตาเขาล็อกเอาไว้ เอาลวดมัดกับรั้วเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะ ปลดออกแล้วค่อยมายกนะคะ ตอนแรกว่าเป็นไรยกไม่ออกเนาะ <laughs> พอไปดูแล้วอ๋อค่ะถูกมัดล็อกเอาไว้เนาะ ค่ะ ก็จะมีคนมาช่วยยกนะคะ รากเขาก็อยากจะ เจริญงอกงามเนาะค่ะ แต่ว่าเขาออกไม่ได้เนาะ <coughs> ก็เลยมาจัดการให้เขาเนาะค่ะ ก็จะให้เขากว้างๆหน่อยเนาะค่ะ ตอนนี้ดินยังไม่เยอะเราก็จะหุบๆไปก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่ให้เขาหน่อย เขาจะได้ มีความสุขในการหากินเนาะค่ะ เจริญเติบโต เผื่อได้ ไม่ต้องซื้อมะนาวเนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้หลายลูกอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้8ลูกนับแล้ว 8ลูก แล้วก็ต้นข้างนอกอีก4ลูกนะคะ ต้นข้างนอกต้นใหญ่กว่า แต่ลูกน้อยกว่า เพราะว่าเขา ออกดอกแล้วเขาร่วงนะคะ แต่ต้นนี้ ไม่ร่วง ก็ติดเลยเนาะ เห็นดอกออกมาแค่ไหนเขาก็ติดแค่นั้นนะคะ ก็ถือว่า ดีนะคะ ถือว่าดี ก่อนจะกลับไปทำงานเนาะค่ะ ยายเทพก็จะชอบเอา ใบไม้โปะไว้ที่โคนต้นเขานะคะ เขาก็เลยไม่แห้งเนาะ ก็นึกว่าจะเหี่ยว บางทีมาก็เหี่ยวเหมือนกันเนาะ แต่ตอนหลังเนี่ยเอาใบไม้โปะให้เขาแล้วเขาก็ชุ่มชื้นขึ้นเนาะค่ะ เขา ก็ไม่เหี่ยวแล้ว แต่ก่อนเรา ไม่ได้โปะ เขาก็เลยไม่โอเคเนาะค่ะ ค่ะ ถุงเก่าเราก็จะหนีบออกเนาะ รากเขาก็พยายามอยากจะออกหากินนะคะ ก็จะได้ สะดวกหน่อย ค่ะ นี่ก็จะมี2ใบนะคะ2ใบ ใบแรกก็จะนานแล้วก็จะเปื่อยจะผุไปแล้วนะคะ ก็จะ เอา ออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะ เพราะว่ารากเขาทะลุออกมาถึงชั้นนอกแล้วนะคะ หนีบออกนิดนึง เปิดทางให้เขาหน่อยเนาะค่ะ เปิดทางให้เขาสักเล็กน้อย เขาจะได้ออกหากินเนาะค่ะ ทำน้ำหมักไว้ก็ไม่ได้เอามา <laughs> ค่ะ เดี๋ยวค่อย หิ้วมาวันหลังเนาะค่ะ วันไหนเข้ามา แต่จริงๆแล้วก็ถ้าแค่นี้เขาก็ยัง ได้ผลอยู่ก็ไม่ต้องก็ได้เนาะช่วงนี้เนาะ หรือจะอยากให้อาหารเขาหน่อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะค่ะ นะคะ เจียนออกแล้วก็จะ เห็นรากเขาโผล่นะคะ ก็จะกว้างขึ้น ค่ะ ไม่มีใบนะคะ มีเล็กน้อยแต่ก็ เหมือนเขาจะขึ้นสูงเนาะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างอยู่กึ่ง ชายคาเนาะค่ะ ไม่ได้อยู่ชายคา เอ้ย ไม่ได้อยู่ ที่โล่งซะทีเดียวเนาะค่ะ นี่ก็จะมีชั้นของกระสอบปุ๋ยเนาะค่ะ ชั้นแรก เนี่ยเขาจะเปื่อยและเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ อันนี้ชั้นที่2เนาะ ค่ะ ก็จะมองเห็นรากเขา ขดๆอยู่นะคะ ขดๆเขาก็อยากจะออกหากิน ค่ะ หายใจโล่งหน่อยเนาะ ไม่ได้หนีบเขาไว้ <laughs> ถุงมันแคบเนาะค่ะ ถุงมันแคบก็จะเหมือนบังคับเข้าไปในตัวเนาะค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็ จะมี กำลังย่อยสลายเนาะค่ะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่เนาะ เพราะว่าถุงเดิมน่าจะไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วนะ ใช้จนลืมนะคะ ใช้จนลืม คุ้มค่าอยู่นะคะ คุ้มค่าที่ทำ ค่ะ จะได้เพิ่มดินให้เขาได้เนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้เก่าที่เจเทพตัดเอาไว้คราวที่แล้วนะคะ ตัดเอาไว้แล้วก็ เอาใส่ตะกร้าไว้เขาแห้งนะคะ บัดนี้ เขาแห้งแล้วก็จะเอามาลองก้นถุงเนาะค่ะ เศษกระดาษเศษอะไรปลิวมาก็ ใส่ด้วยกันไปเลย ค่ะ ทับถมกันเดี๋ยวเขาก็เปื่อยเป็น ปุ๋ยเนาะค่ะเป็น อาหารของเขาได้อีก ถุงก็อาจจะ ไม่สูงนะเอาแบบว่ากว้าง ว่าจะเอาสูงก็กลัวเขาจะแคบก็เลยเน้นทาง กว้างมากกว่าเนาะค่ะเอาทางกว้างเพราะว่า อีถุงเดิมมันแคบ ทีนี้ต้องการกว้างก็เลย ไม่ได้ทำสูงเนาะจ้ะถ้าเราอยากได้สูงกว่านี้เราก็ทำได้ พับให้ใหญ่หน่อยแล้วก็หักมุมให้เยอะนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมดิน ใหม่ลงไปด้วยเนาะ เทลงไปเลยเนาะค่ะ เทลงไปเลยก็จะ ค่อยๆเติมให้เขาเนาะค่ะ เทให้หมดถุงเลย ค่ะดินก็ มีไว้อยู่นะคะแต่ไม่มีเวลาทำแค่นั้นเองนะคะพี่น้อง มีเวลาเมื่อไหร่เราก็มาจัดการเลยเนาะค่ะ ดินใหม่ เทลงไป1ถุงก่อนนะคะก็จะ ประมาณนี้เนาะเมื่อเช้าก็จะมีรถมาขายอยู่นะคะรถขายดินขายอุปกรณ์การเกษตรมีหมดเลยเนาะแต่ว่ายายเทพยัง ไม่ซื้อเนาะเพราะว่ามันพอมีอยู่เนาะค่ะของเก่าซื้อไว้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ใช้ ต้องการเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเนาะค่ะเพราะว่า เขาจะมาบ่อยๆอยู่วันหยุด เขาก็รู้ว่าคนต้องอยู่บ้านเนาะเขาก็มาขายวันหยุด อันนี้ก็ซื้อไว้วันหยุดนั่นแหละเนาะค่ะเข้ามาเจอก็ซื้อไว้ เติมอาหารเติมดินใหม่ให้เขาหน่อยเนาะค่ะดินนั่นก็อยู่3 ปีแล้วเนาะตั้งแต่พร้อมกระสอบถุงปุ๋ยนั่นแหละ <laughs> ถุงข้าวสาร ค่ะ ใช้ข้าวสารหมดแล้วก็เอามาทำเป็นที่ปลูกผักปลูก พืชเราเนาะ อันที่จริงก็มีกระถางอ่างมังกรเนาะอ่างมังกรแต่ว่ามันยกหนักเนาะค่ะ ก็เลยเลือกเอาถุงปุ๋ยเนาะค่ะส่วนอันนี้ดินเก่านะคะดินเก่า ในกระถางก็เอามาผสมกันเนาะค่ะ เอามาผสมกัน ดินเก่าเขาก็จะ ดินล้วนๆนะคะดินล้วนๆ ก็เกลี่ยให้เขาเข้ากันแล้วก็ ผสมกันเข้าไปเลยเนาะ มีอยู่2กระถางก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ เขาจะได้ balance กันกับดินใหม่เนาะ จะได้ช่วยกัน ค่ะก็เกลี่ยให้เขา ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ให้เข้ากัน ถุงกว้างหน่อยค่อยยังชั่วหน่อยเนาะค่อยมองสบายหูสบายตาหน่อย <laughs> ค่ะ ก็จะมีอีกกระถางนึงนะคะ ก็เทลงไปด้วยกันเลยนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครึ่งกระถางเอง อันนี้ก็เคยเป็นดินใหม่นั่นแหละ แต่ว่าพอปลูกไปใช้ไปเขาก็จะกลายเป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าที่เสื่อมสภาพหรือ แต่ก็ยังมีต้น กล้าเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่นะ ถ้าบอกเขาเสื่อมสภาพเนาะ แต่เขาก็น่าจะมี ใยอาหารอยู่เนาะค่ะ ก็เอามาโปะลงด้วยกันเลย ผสมกันไปเนาะค่ะ เพื่อพยุงต้นมะนาวเรา เผื่อเขาจะออกดอกออกผลให้อีกเนาะค่ะ ถ้าช่วงแพงนี่ก็แพงเนาะ ถ้าช่วงถูกก็พอได้ แต่ช่วงแพงนี่ โอ้เรียกหามะขามเปียกเลยเนาะค่ะ ช่วยได้ ยายให้มายังกินไม่หมดนะคะ ยังเหลือตั้งเยอะ ทีนี้ปีนี้มะขามแถวบ้านขาดแคลนเนาะค่ะ <laughs> ยายให้มา2กระปุกเนาะ กินไม่ทันนะคะ ก็ กินอย่างมีคุณค่าเลยเนาะ เพราะมันเดินทางไกลมานะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย สมกับที่เราหิ้วมาเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน 2กระถางเราก็จะว่างแล้วนะคะ เราก็จะประหยัดพื้นที่ด้วยเนาะค่ะ เพราะว่ามันกระจายปลูกไว้นั่น เสร็จแล้วมัน โรยลาแล้วก็ไม่ได้เก็บก็มีแต่วางเรียงๆกันไว้เนาะ คราวนี้ก็เลย เอาถุงปุ๋ยมาทำถุงข้าวสารมาทำแบบนี้ แล้วก็เราก็ได้เอาดินเก่าของกระถางมาโปะ แล้วก็จะได้เก็บกระถางนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ค่อยเก็บ จะได้ซ้อนกันขึ้น ต้องการปลูกเมื่อไหร่ค่อยเอามาปลูกใหม่เนาะ กระถางก็เก่ามากแล้วเนาะ ก็ ยังใช้งานได้อยู่ ก็จะเป็นเศษไม้เศษอะไรที่ยายเทพตัดออกมาเนาะค่ะ ต้นเก่าของจระเข้ก็โปะลงไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็ เป็น คลุมดินนะคะ แต่ว่าต้น พืชมงคลนี่เนาะ เขาเรียกอะไรสาวน้อยปลาแป้งบ่หรือต้นอะไร ใช่เปล่า ค่ะ ก็ หนีบตรง ต้นบัลลังก์เงินเนาะค่ะต้นบัลลังก์เงิน ค่ะชื่อดีทั้งนั้นเลยนะคะต้นบัลลังก์เงินแล้วก็เรือนเศรษฐีนะคะเขาก็จะเฟื้อยอยู่เทพก็ตัด แล้วก็เอามาโปะไว้นะคะแต่เขาลากนี่เขายังหาดินเก่งมากเลยเนาะ เดี๋ยวโปะไปก่อนถ้าเกิดเขาขึ้นมาอีกค่อยเอาออกนะคะเพราะว่าเขาเยอะเยอะจนเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็หนีบให้ถุงปุ๋ยขาดนิดนึงเนาะค่ะเขาจะได้ระบายน้ำเนาะจ้ะก็ไม่ต้องให้รูใหญ่เนาะเอาแค่พอประมาณพอ ค่ะ ค่ะก็จะโปะไว้แบบนี้นะคะเพื่อให้เขาคลุมดิน ค่ะ อันที่จริงก็ ทิ้งช่วงก่อนนะคะคลุมเอาดินลงก็ทิ้งช่วงก่อนให้ดินเขาได้คลายความร้อนหรือว่า ได้ หายใจก่อนเนาะเพราะเขาอยู่ในถุงอบมา ค่ะแต่ว่ายายเทพก็จะรวบรัดตัดตอนด้วยการเอาคลุมเลยนะคะเอาคลุมเลยก็ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งแหละ แต่ว่าตอนถ่ายก็จะอาจจะ ต่อเนื่องนะคะก็เลย เหมือนจะไม่ได้ ให้เขาผ่อนคลายก่อนเนาะดิน ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะก็รดน้ำเนาะค่ะรดน้ำให้เขา ชุ่มฉ่ำสักหน่อยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ มีแต่ความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะคะ สุขสดชื่นและสมหวังทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ